วิธีทำกล้วยฉาบรสหวานคลุกงา เตรียมอุปกรณ์ บรรจุภัณฑ์ เนยรสใดก็ได้ แต่เราใช้รสเค็มค่ะ ต่อมาคือส่วนผสมหลักของเรานะคะ ก็คือกล้วยน้ำว้าดิบค่ะ ต่อไปก็งาค่ะ
ขั้นตอนปอกเปลือกกล้วยนะคะ เราจะปอกเปลือกกล้วยที่เป็นสีเขียวออกทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปก็คือขั้นตอนการแช่น้ำเกลือนะคะ เหตุผลที่เราแช่น้ำเกลือนะคะ
Helps the speaker lead his audience into the thing he describes
ก็ เพราะว่าเราจะให้ยางกล้วยที่มาจาก กล้วยดิบนะคะ ออกให้หมดค่ะ
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
ต่อไปเป็นขั้นตอนการหั่นกล้วยให้พอดีคำนะคะ การหั่นกล้วยก็ตามใจทุกคนเลยค่ะว่าอยากจะหั่นแนวไหน แต่พวกเราเลือกที่จะหั่นแนวนี้ก็เพราะว่ามันสวยค่ะ และอีกอย่างก็คือมันพอดีคำค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการคั่วงานะคะ เราจะนำงาขาวนะคะ มาเทลงใส่กระทะนะคะ แล้วเราก็จะคั่วจนกว่ามันจะมีกลิ่นหอมและเหลืองค่ะ
So then, why?
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการทอดกล้วยค่ะ ก่อนอื่นเราจะเทน้ำมันลงไปในหม้อกระทะก่อนนะคะ แล้วเราก็รอให้น้ำมันในกระทะนั้นเดือดค่ะ แต่ไฟที่เราใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟสูงนะคะ เพราะว่าจะทำให้กล้วยไหม้ได้ค่ะ สีที่ได้จากการทอดด้วยไฟสูงนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ
ต่อไปก็จะมีการนำกล้วยลงไปใส่ในซอสเนยของเรานะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเนยน้ำตาลนะคะ นำเนยมาละลายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็นำกล้วยใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการคลุกงานะคะ เราจะนำงามาโรยที่กล้วยฉาบของเรานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็คือขั้นตอนการบรรจุภัณฑ์นะคะ เราจะนำกล้วยที่เราทำไว้นะคะ มาบรรจุใส่ บรรจุภัณฑ์ของเราค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ